โอ้ย เที่ยงหมองก็มาฮอดหม้องเล่นน้ำ แล้วก็มาฮอดเล่นน้ำคนหยังหลายแท้
Have fun?
It's very cold.
Really? <laughs> But maybe they like
It's a spring,
ประตูนี่ขับรถก็ เก่งหลาย
spring fed, so it's very cold. So you put her glasses here.
ใส่แล้วลูกหลานแม่แม่มาบอกหลานพาน้ำในนอคิมอีกรอบอยู่เลยค่ะ
Ellen probably wants me to take her for a walk.
ใส่แล้วนักเล่นน้ำ
Mm-hmm.
คนหลายหลาย คนหลายหลายมองเล่นน้ำพะนะ ยายเลี้ยงมาทันได้มา
Mm.
อาบุ้ยอีไป ฟ้าหยังคือไปกลางเลิกๆพุ่นน่ะนางไปเลิกๆมันบ่เลิกติ เอามันเป็นคือดื้อไปผู้เดียวแท้บ่มีพี่น้องไปนำไปแต่แม่หำมึงไปแต่แม่ พุ่นน่ะน้องไปไกลๆพุ่น กูก็เลยยืนซื่อลืออยู่นี่บ่ได้เห็นไกลดอกบ่เห็นใกล้ อืมเป็นหม้องอันเขาเล่นน้ำ บักจอยมันก็แพงเสียมันเนาะ เสียบ่อึดบ่อยากก็บ่นุ่งแน่ว่าบ่อยากกล้าถ่ายเอา เออ บ่อายก็อย่างนั้น บ่นุ่งเสียได้ติน้อย บักงอนก็เลยว่าทาพุ่นน่ะบักงอนมันย้านมันดำมันก็บ่นั่น ไปไปไปเล่น ไปกูเหี่ยวก็เหี่ยวนะหั่น หมุนอูฟ้าอยู่ ซุมเมียกับเมียซุมเล่นแต่เช้ากับเมียบ้าน
เป็นน้ำพุบ่
ฮะ
เป็นน้ำพุเป็น
จักเป็นน้ำหยังแหล้วอืม อันคือบ่เซาแนวเฟียให้หลานจักอันได้ซั่นน่ะพ่อตู้นี่ไปไสแนวเฟีย แต่ บ่แนวเฟียคือของเขาเด็กน้อยหมู่นั้น อยู่บ่อยู่ก็พากันมาเล่นน้ำหม้องนี้เนาะ จักอยู่ไสล่ะอีฟ้าก็ได้มึงเอาลาซิก่อนสิสองนาที ใส่บักหลากูน่ะโอ้กูวิน พรเอาไปตินาง